สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับ ขอต้อนรับพี่น้องผู้ที่สนอกสนใจเรื่องพิณเรื่องแคน เสียงพิณเสียงแคน เข้าสู่ช่องอีสานมักม่วนครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกับผมคือเก่านะครับ กับพิณดวงเดิม บรรยากาศเดิมๆ ใต้ฮ่มขี้เหล็ก หวังว่ามื้อนี้คือสิบ่มีมดกัดนะครับ <laughs> นะครับ อ้าว นะครับ มาทำตามคำขอตามคำเรียกร้องสำหรับพี่น้องปองปายเพิ่นขอมาหลายผู้หลายคนนะครับ หลายผู้หลายคนเพิ่นจัด เพิ่นเม้นมาว่า อยากให้พาเล่นลายแห่ว่าซั่น เอ้า มื้อนี้จัดให้ตามอกตามใจเลยล่ะครับผม จัดไปเป็น EP EP ไปนะครับ มื้อนี้ตามชื่อคลิปนะครับ พี่น้องก็คือสิเห็นแล้วนะครับ ก็คือมื้อนี้คือสิพาขึ้นลายแห่ก่อนนะครับ ส่วนลายแห่เอาไว้ก่อนนะครับ คลิปต่อไป มื้อนี้พาขึ้นก่อนครับ สำหรับการขึ้นลายแห่นี่ก็แล้วแต่อาจารย์ไผมันสิขึ้นนะครับ แล้วแต่ความมักของแต่ละบุคคลผู้สิเล่นพิณนะครับผม เอา มื้อนี้ผมก็สิแนะนำการขึ้นในสไตล์ผมแบบง่ายๆก่อนนะครับ เอาแบบง่ายๆเนาะ แล้วก็ส่วนมากผมก็สิขึ้นแนวนี้แหละ เพราะมันง่ายดีนะครับผม กลองเกิ่งกับเขาง่ายนะครับผม สำหรับการแห่เนาะ เอา นะครับ มา จับพิณขึ้นมาครับพี่น้องครับ A minor ครับ ตั้งมีลามีขึ้นครับ ตั้งมีลามีขึ้นเนาะ โอ้ บรรยากาศฮ้อนแน่เด้ครับมื้อนี้ <laughs> บ่มีแดดครับ แต่ว่าส่งเอาๆนะครับผม อ่ะ ตั้งพิณขึ้นแล้วก็มาฟ้อนนะครับ เดี๋ยวผมสิเล่นให้ฟังก่อนนะครับ รอบหนึ่งครับผม นี่ครับ การขึ้นลายกลองยาวลายแห่แบบง่ายๆในสไตล์ลูกอีสานมักม่วน เอาที่นี่มาฟังเบิ่งโน้ตพี่น้องสิพาเล่นแบบไปซ่าๆง่ายๆนะครับผม มาครับ ตัวแรกครับ โน้ตนี่ก็คือ โด ที ลา มี โด ที ลา นะครับผม ซ่าๆครับ โด ที ลา มี โด ที ลา ได้บ่ครับ ซ่าๆครับ โด ที ลา มี โด ที ลา ลองเบิ่งครับ เอาอีกรอบนึงครับ โด ที ลา มี โด ที ลา นี่คือรอบหนึ่ง ลองเบิ่ง ท่อนต่อไปนะครับ ท่อนต่อไปเนาะ โด โด เร มี ซอล มี ซอล เร ลา ที โด เร ได้บ่ครับ ซาครับ โดเรมีซอนมีซอนเลลาทีโดเร ได้บ่ครับได้บ่ อีกรอบนึงครับ โดเรมีซอนมีซอนเลลาทีโดเร นะครับที่นี่ ท่อนต่อไป ก็คือเก่าครับ โดเรมีซอน แต่ไปคนละมองครับก็ไปมีซอนเลลาโดทีลา รอบแรกสิเป็นโดเรมีซอนมีซอนเลลาทีโดเร รอบที่สองโดเรมีซอนมีซอนเลลาโดทีลา ที่นี่ท่อนต่อไป มีซอนเลมีซอนลาทีซอนลา ฟังอีกรอบนะครับ มีซอนเลมีซอนลาทีซอนลา มีซอนเลมีซอนลาทีซอนลา ไหนบ่ครับ ลองมือครับ มีซอนเลมีซอนลาทีซอนลา ที่นี่ท่อนต่อไปครับ ทีลาซอนมีเลมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา ได้บ่ครับอีกรอบนึง ทีลาซอนมีเลมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา เป็นไงครับเป็นไงอีกรอบครับ ทีลาซอนมีเลมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา ทีนี้เขามาร่วมกัน เอามาร่วมกันเอามาร่วมกัน เอามาร่วมกันเบิ่งครับซาซาครับ เริ่มครับ โดทีลามีโดทีลา โดเรมีซอนมีซอนเลลาทีโดเล โดเรมีซอนมีซอนเลลาโดทีลามีซอนเลมีซอนลาทีซอนลาทีลาซอนมีเลมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา เพลงไหนครับเพลงไหน เอาไหมครับเอาไหมเอาไหมเอาซาซานะครับ เป็นตาได้บ่พี่น้อง ง่ายๆครับง่ายๆอันนี้คือขึ้นสไตล์ผมนะฮะสไตล์ของลูกอีสานมักม่วนก็ง่ายๆครับ แล้วมีง่ายกว่านี้อยู่นะครับ <laughs> แต่ว่าผมว่าเอาตัวนี้แล้วมันจะม่วนเนาะ <laughs> แล้วเอาอีกรอบนึงนะครับซาซาครับ 3 4โดทีลามีโดทีลา โดเรมีซอนมีซอนเล ลาทีโดเล โดเรมีซอนมีซอนเลลาโดทีลามีซอนเลมีซอนลาทีซอนลาทีลาซอนมีเลมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา นะครับกสิประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะเพลงใดพี่น้องได้บ่ครับผม เอา ลองหัดลองฝึกเบิ่งครับ อันนี้คือการขึ้นแบบง่ายๆนะครับ ของสไตล์ลูกอีสานมักม่วนเท่านี้ล่ะ นะครับ หวังว่าพี่น้องคือสิมักอยู่ดอกเนาะขึ้นได้เนาะส่วนไล่นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นต่อไปต่อไป ต่อเป็น EP EP ไปนะครับคือสิถือเอิกถือใจอยู่สำหรับผู้ที่เพิ่นขอมา <laughs> นะครับ เอา บ่ว่าหลายเอาอีกครับผมอีกเอาอีกครับจักรอบจักรอบนะครับ เอา เริ่มนะครับ โดทีลามีโดทีลา โดเรมีซอนมีซอนเลลาทีโดเล โดเรมีซอนมีซอนเลลาโดทีลามีซอนเลมีซอนลาทีซอนลาทีลาซอนมีเลมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา อ้าว เป็นไงครับ คือบ่ครับ เรียกว่าไหวโพด <laughs> นะครับคือสีบ่ไหวดอกเนาะพี่น้องเนาะนะครับเรียนแบบนี้นะครับก็คือเฮาส่งให้กองเขานะครับคือย่ำเฮาเรียนสดนะครับส่งให้กองเขามันก็ง่ายนะครับมันก็เป็นม่วนไปอีกแบบนะครับหลายๆท่านก็อาจจะบ่ขึ้นแบบนี้ผู้ลงขึ้นอาจจะขึ้น นี่ก็ได้ อันนี้เรียนแบบสไตล์พ่อทองใสนะครับพ่อทองใสเพิ่นสิขึ้นแนวนี้นะครับ มีมีเลโดเลมีเลเลทีโดทีเลโดโดทีลาทีโด โดโดโดทีลาทีโดทีทีโดทีลา โดโดทีโด ทีมีโดทีลานะครับ <laughs> นะครับผมอากาศเป็น กระทรงเขาไล่ล่ำเพิ่นอันนี้คือสไตล์พอต้องใส่เพิ่นเห็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวคันอยากได้กับคอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวผมสิสอนให้แบบละเอียด นะครับมื้อนี้เอาแบบสไตล์ที่ผมก่อนที่ผมพาเล่นนะครับ ผมสิพาแนะนำการขึ้นแบบนี้นะครับเอาอีกรอบนะครับเอาอีกรอบนึงนะครับ ผมอ่ะ ไปกันครับ โดทีลามีโดทีลา โดเรมีซอนมีซอนเลลาทีโดเล โดเรมีซอนมีซอนเลลาโดทีลามีซอนเลมีซอนลาท ซอลลา ที ลา ซอล มี เร มี ลา ซอล มี เร โด ลา ซอลลา เป็นไงครับ ทันบ่ครับ ทันบ่นะครับ เอ้า กะสิประมาณนี้นะครับผม ให้พี่น้องรีเบิ่งเด้อ บ่เข้าอกบ่เข้าใจตรงใดก็ให้พี่น้องรีเบิ่งคักๆ รีเบิ่งกอเบิ่งคักๆ ว่าเป็นแนวใดมาแนวใดนะครับผม สำหรับ EP นี้พาขึ้นแล้ว EP ต่อไปสิพาขึ้นลายลำเลยละบัดนี้ ลายแห่เลยนะครับ สิเป็นลายแห่นะครับ หวังว่าพี่น้องคงสิติดตามกันต่อไปเนาะ หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องที่เขามาเบิ่งเขามาชมบ่น้อยก็หลาย บ่หลายก็น้อยละครับ คือสิเป็นประโยชน์นะครับ เอาเป็นว่ากับพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆ นะครับ อาจจะมีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ยากแน่ง่ายแน่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปนะครับ สำหรับมือพิณเฮาเนาะ อ้าว มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้นะครับ อย่าลืมกันแล้วกัน ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดติดตาม ถืกเอิกถืกใจกันไปนั่นล่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลูกอีสานมักม่วนได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อ